วันนี้เชฟนนท์ จะพามาที่ตลาดบ้านทวนอำเภอพนมทวนมาดูพ่อค้าขาย มีกล้วยทอดมันทอดแล้วก็ ไข่นกกระทา แล้วก็แกขายมีก๋วยจั๊บมีกาแฟอยู่ในโซนเดียวกันหมดเลยในตลาด บ้านทวนนะเดี๋ยวพามาดูเทคนิคการขายของแกดู
ที่นี่มันเป็นบริษัทกระจัดความหิวนะครับหิวอะไรตรงเข้ามาเลยนะครับจะก
วันนี้พามา ดูบรรยากาศ
ิ
ที่ตลาดบ้านทวน
นอาหารตามสั่งก็ได้นะครับ บะหมี่ราดหน้ามาม่าไวๆเส้นเล็กเส้นใหญ่ผัดไทยเกาเหลากะเพรายำแห้งข้าวผัดผัดพริกแกงข้าวหมูแดงก็มีนะจ๊ะหมูแดงหน้าไก่ผัดไข่ผัดปูผัดหมูผัดกุ้ง
มาดูเทคนิ คของ พ่อค้าดู
ผักบุ้งไฟแดงพริกแกงมันแดงหมูสับก๋วยเจ็บก๋วยจับก็มีนะจ๊ะโอเลี้ยงกาแฟชาเป๊ปซี่โคลาเปต้าสไปอัพก๋วยเจ็บก๋วยจับยัง รอลูกค้าเหมือนเดิม สูตรนี้ไม่มีที่ไหนนะจ๊ะตลาดสดวัดตลาดสดนะวัดบ้านทวนเนี่ยมาได้เลยอยากกินของอร่อยอร่อยมาเลย เป็นบริษัทกระจัดความหิวครับหิวอะไรตรงเข้ามาเลยเลือกกินได้เลยทุกอย่างไข่นกกระทาไข่นกกระทากล้วยทอดมันทอดเลือกกินเอาเลย ขอบคุณครับลูกค้าที่